เพราะภาพถ่ายจากโซเชียลกลายเป็นอาวุธในสงครามได้ ทุกครั้งที่ถ่ายรูป ถ้าไม่ปิด location พิกัด จี พี เอส จะถูกฝังไปกับไฟล์ภาพ หน่วยข่าวกรองสามารถดึงข้อมูลนี้ออกมาดูได้เลยว่า ภาพนี้ถูกถ่ายจากที่ไหน ต่อให้ปิด จี พี เอส ก็ยังไม่รอด เทคนิคที่เรียกว่า OSINT OSINT จะวิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นในภาพ ทั้งป้ายบอกทางเสาไฟฟ้า หรือแม้แต่เงาของดวงอาทิตย์ เพื่อเทียบกับแผนที่และระบุตำแหน่งได้แม่นยำ เทคนิคแรกคือตามรอยทางภูมิศาสตร์ หรือ Geolocation นักสืบ OSINT จะหาจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครในภาพ อย่างเช่นป้ายร้านค้ารูปทรงตึก หรือแม้แต่เสาไฟฟ้า จากนั้นก็นำจุดเด่นที่ได้ไปเทียบกับข้อมูลสาธารณะอย่าง Google Maps หรือภาพถ่ายดาวเทียม จนเจอตำแหน่งจริงแบบช็อตต่อช็อต ที่ล้ำไปกว่านั้นคือการอ่านเงา จากทิศทางและความยาวของเงาในภาพ นักสืบสามารถคำนวณย้อนกลับได้ว่า ภาพนั้นถูกถ่ายในเวลาประมาณกี่โมงของวัน เมื่อได้ทั้งพิกัดเวลาและข้อมูลอื่น ๆ จิ๊กซอว์ทั้งหมดก็จะถูกนำมาประกอบกัน กลายเป็นข้อมูลข่าวกรองชั้นดี ข้อมูลพิกัดเหล่านี้ถูกใช้เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของกำลังพล ระบุที่ตั้งของฐานที่มั่น และอาจนำไปสู่การโจมตีได้ ครั้งต่อไปก่อนโพสต์อะไรต้องคิดให้ดี